เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกทำก้อนเมฆลอยในโปรแกรม Powerpoint นะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะคลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลังนะคะเติมรูปภาพเลือกไฟล์นะคะ ไฟล์พื้นหลังนะคะที่เราชอบนะคะ กดแทรกเข้ามานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมภาพก้อนเมฆนะคะที่เราต้องการไว้ก่อนนะคะ จากนั้นไปที่แทรกนะคะ รูปภาพนะคะ หาภาพก้อนเมฆนะคะที่เราโหลดไว้แล้วนะคะ ภาพก้อนเมฆที่เราไว้โหลดไว้แล้วเนี่ยเอาเป็น ไฟล์ PNG นะคะ ไม่มีพื้นหลัง ได้ภาพมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ย่อขยายตามที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วเราก็จะทำการคัดลอกนะคะ ก้อนเมฆ อีกอันนึงนะคะ เพื่อนๆอยากได้ก้อนเมฆเยอะๆก็คัดลอกไปนะคะ เพิ่มลดขนาดได้ตามที่ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะเราก็รวมกรุ๊ปนะคะ คลิกเลือกจัดกรุ๊ปนะคะ เป็นก้อนเมฆเป็นชุดเดียวกัน ทีนี้เราก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เลือก เส้นทางเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะ แล้วเลือกเป็นแบบ เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ กดตกลงนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดรูปแบบนะคะ การเคลื่อนไหว นะคะ ไปที่ นะคะ จากนั้นเราก็จะไปที่หน้าต่าง ภาพเคลื่อนไหวนะคะ คลิก กำหนดค่าต่างๆนะคะ กับก่อนหน้านี้แล้วก็กำหนดระยะเวลานะคะ ตอนนี้เราใช้10ประมาณ10วินาทีนะคะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ ทีนี้เราก็มาดูค่ะ เราก็จะได้ก้อนเมฆตามที่เราต้องการแล้วนะคะ